สีหมอกของมือหน่อยเร็ว นี่ไง
สีหมอกไหวอยู่ สีหมอกไหวครับ
ชูชู
สีหมอกของมันหน่อยสู้ๆนะ ขอเสือหน่อย
เอาหมอบแล้วหมอบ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 แล้วหมอบ เออ
สีหมอกสมสม
สีหมอกนั่งลงลูกเร็ว นั่งลงมา เออ เก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก สีหมอกนั่งลงแล้วกำลังใจเพียบเลย
ขอมือสีหมอกข้างมือเปียก
อ่ะขอมือหน่อยเร็วสีหมอกขอมือหน่อยครับเร็วอ่ะขอมือหน่อยเร็วอ่ะขอมือก่อนเร็วคนเก่งเร็ว เก่งมาก สีหมอกไหวครับ สีหมอกไม่สบาย
อย่ากลับนะสีหมอก สีหมอกหนูเพิ่งฉีดยาไปเมื่อกี้เอง
เจาะเลือดลูกสีหมอกเจาะเลือด
ทำไมสีหมอกตกเลือดอ่ะ
สีหมอกเป็นไข้ลูกสีหมอกอ้วก
สีหมอกเก่งจังเลยทำไมไม่ อันนี้ก็คือรอยสีหมอกเอ้ยแม่พ่อเด็กตรงไหนวะ
<laughs> มาได้จังไหนวะ
พ่อไม่ขึ้นเลย
นี่ใช่ไหมคะ
จับข้างไหนก็ได้ค่ะขอแค่น้องอยู่เพราะว่าต้องเอาเลือดนะ
เอาเลือดไปตรวจก่อน
วิสี
นี่ตรวจวันนี้
สีหมอกไม่เจ็บเก่งมาก
เนาะ
เก่งลูกเก่ง ไม่เจ็บเลย สีหมอกบอกแต่สีหมอกมีไข้
สีหมอกเก่งมาก
มีไข้เท่าไหร่นะคะ
ร้อยสาม
คือว่าปกติไหมร้อยสาม
นิดเดียวนิดเดียวปกติมันไม่เกินร้อยสองจุดห้ามีขึ้นมานิดนึง
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากแต่ก็มี
ค่ะ
สีหมอกเก่งจังเลย
เก่งจังเลย
สีหมอกเก่งจังเลย ไม่อยากกัดคนอีกแล้ว
สีหมอกมาหาหมอสีหมอกอ้วกครับผอมมาเลยไม่กินข้าวสองวันแล้วเนี่ย
ปิดประตู
เหงาหมดเลยจ้า
ใช่สองสามวันได้ยาไป พวกยาลดกรดพวกกระเพาะยาฆ่าเชื้ออะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะดีขึ้นใช่
ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บ
เดี๋ยวอยู่นี้จะได้สังเกตขับถ่ายด้วย ว่า ว่าเออเป็นก้อนจริง ๆ ใช่ไหม เราจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลเนาะ
ค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วไหนดูหน้าสิโอ้ยล่าเริงไหมนี่ไม่ล่าเริงเลย เจ็บไหมหึใส่น้ำเกลือแล้ว
ประมาณพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรีโซโวพาหะประมาณนั้นมากกว่า
ใส่น้ำเกลือครับ สีหมอกอยู่นี่นะ เดี๋ยวมารับนะคะ เดี๋ยวมารับนะไปละ อะไร ตัวข้างๆเนี่ยดูตัวข้างตัวใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม ไปแล้วนะ บ๊ายบาย